เยี่ยวคนหลวงบ่อยๆไม่ค่อยดีนะครับสำหรับคนที่เป็นไตอักเสบ
ตอนตอนนี้เหลือเลยแค่นี้เลยแม่ของยังไม่มา
นะครับ วันนี้ลุงสิบแสนพามาเลาะตลาดนัดไทยลาวครับวันนี้
แต่ว่าสมุนไพร
ร้านเสื้อผ้าเสื้อเพอครับ
มันจะไปล้างไตล้าง
ของอยู่ของกินกันหลายอยู่ครับ
สมุนไพรทั้งสามอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องเอารวมกันใส่ลงไปในหม้อ
โรตี โอ้มีนักร้องบ่ครับ
สองชาย
เลยนะครับใส่ลงไปเลย
หากอายหลายจนตามืดมัว
บรรยากาศ
ไผสิว่า
ครับ
ก็สร้างลาง
พี่น้องกินก็นะครับ ให้พี่น้องลองใช้ลองรักษาดู
ไก่ทอด
ปกติเราขายกันชุดละห้าสิบบาทครับ
ครับ โอ้หอมทวนๆเลย
วันนี้พี่น้องเราเอาไปกินเอาไปรักษาในราคาสามชุดหนึ่งร้อยบาท
กำลังตั้ง ไปครับพากันย่างเลาะเบิ้งครับ
สามชุดหนึ่งร้อยบาท ลองใช้ลองรักษาดูแล้วพี่น้องจะรู้จักสรรพคุณสมุนไพรไทย
ตอนนี้ยังเช้าจะใกล้จะแปดโมงแล้วโอ้มันยังระเรืองอลาม
ว่าให้คุณประโยชน์ในการรักษาได้ดีอย่างไร คนไหนที่กินแล้วรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้น
อ๋อข้าวโพดอบเนยไอ้
อยากได้อยากติดตามอีก ต้องการจะซื้อยาอย่างนี้เอาไปรับประทาน
ขนมมันเป็นแต่แซ่บนะ
ที่อยู่ตามนามบัตรของผมมีครับ ที่อยู่ตามนามบัตรของผมมีครับ
วัฟเฟิลครับ
ท่านเขียนจดหมาย
สามห้าบาทเนาะ
แล้วก็ส่งรายละเอียดสั่งซื้อตามที่อยู่ได้เลยนะครับ
อะไรกับ ปิ้งปลาหมึก
ในนามของ นายสำรองสุภาวงศ์เลขที่หนึ่งหกสี่หมู่ที่สิบแปดบ้านโนนสวรรค์
ครับมีเป็นโตน้ำเนาะ
ตำบลสว่างแดนดิน
ตัวละสี่สิบบาทครับ
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครรหัสไปรษณีย์สี่เจ็ด
อันนี้ขายไก่สด
หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ ก็ลองเขียนไปนะครับ
เข้ามาอย่างกันครับ
ส่งไปแล้วเราจะส่งยามานะครับตามที่อยู่ที่ท่านแนบไป
โอ้ปีตานี
นะครับหรือว่าท่าน
ปีตานีสองอันครับ
จะโทรสั่งซื้อก็ได้ครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์
<laughs>
แปด หนึ่ง
นี่ครับ
หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เก้า หนึ่ง สาม ครับ
อ้าว
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า สามเก้า
ครับโอ้หันมันพี่
หนึ่งสาม ครับพี่น้องนะครับ
มามามา
ไม่ลองไม่รู้
มากครับมาก
ถ้ากลัวไม่ดีไม่หายนะครับ
อันมาซิมได้เด้อครับเดี๋ยวไป
ลองชิมสักทีครับสำหรับรากไม้พี่น้องเรากินรากไม้สมุนไพรนะครับไม่มีพิษไม่มีภัย
ครับ นึกนึกว่าขายหน่อไม้ได้เลย เพิ่นเพิ่นอยู่สวนไผ่ครับแต่ว่าเพิ่นขายหมาก
ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเพราะอะไรครับเพราะสมุนไพรแต่ละชนิดนะครับไม่มีสารพิษเจือปนครับเป็นรากไม้ธรรมดาครับ
ขายหมากครับอันถุงเท่าไหร่เหรอ อ่าซาวบาทซาวบาทครับพี่น้องครับนี่
เป็นสมุนไพรธรรมชาติ
นะครับ นี่ครับ
มีคุณค่าสำหรับท่านถ้าท่านรู้จักนำมาใช้เจ็บไข้ได้ป่วยไปพี่น้องอย่าเพิ่งท้อแท้ใจ
ซาวบาทครับผู้ใดมัก หน้าสวนไผ่ทอฝันครับ
อย่าปล่อยทิ้งไว้ให้ทรมานครับ
ขายประจำเลยเนาะอยู่นี่
คิดว่าสมุนไพรไทยเรานี้นะครับช่วยท่านได้
ครับผู้ใดอยากมักเที่ยวเด้อครับเด้อ
นะครับช่วยท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นนั่ง
แต่ก็วันพี่เต๋อเพิ่นปัดโตโหดนะ
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับสัญจรผ่านไปมาไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณ
ก็บ่เห็นมันมาเฮิงล่ะ
เออ
น้าคุณอาทุกท่านครับ
เราคาเวียกมั้งตัวนี้
ท่านผู้มีเกียรติท่านใดนะครับ
ครับครับเอา
ถ้าอยากจะศึกษาเรื่องสมุนไพรเชิญแวะกันเข้ามานะครับ
มากมากครับ ครับครับสวนไผ่บ่ได้ขายหน่อไม้ครับขายมาก
สำหรับท่านที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้นะครับคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ฟังทางนี้ครับ
ครับไป โอ้มันอย่างนี้ มันอย่างนี้มักเซลเฮ้ย
คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้จะมีอาการคล้ายกับกินพริกอยู่ตลอดเวลาทำให้กินก็เจ็บไม่กินก็เจ็บกินก็แน่นไม่กินก็แน่น
บักเซลบักเซล
บางคนเนี่ยทั้งเจ็บทั้งแสบ
ไข่หมักเซลครับ
กระเพาะอักเสบหรือว่ากระเพาะเป็นแผลนะครับ
อ๋อ โอ้สวนน้ำ
บางคนเรานะมีกรดอยู่ในกระเพาะอาหาร
เบิกสวนหน่อไม้เพิ่นน้ำท่วมครับ
ท้องนี่มักจะอืดเฟ้อเป็นประจำ
พี่น้องเอ้ย
และก็แน่นท้องบ่อยๆนะครับ
ช่วงนี้ หน่อไม้น้ำท่วมครับ
บางคนนี่ลมตีขึ้นแน่นหน้าอก
ต้องพายเรือครับไปหาหน่อไม้ล่ะ <laughs> โอ้น่าจะท่วมขึ้นเป็นเม็ดเลยนะนี่
ขัดสันหลังหายใจไม่ค่อยสะดวก มักจะอืดท้องอยู่ตลอด
น่าจะเป็นเม็ดเลยเนาะ
ถ่ายก็ไม่ค่อยสะดวกครับ อืดท้องไม่หาย ผู้ที่ว่ามีกรดอยู่ในกระเพาะอาหาร
ปีนี้น้ำเยอะ น้ำเยอะ
ลองซื้อเอายาสมุนไพรตัวนี้ไปใช้ดูครับ
น้ำไหลเลยครับไปลุงสิบแสนพันเลาะเบิ่งกันเด้เนาะ
แต่ว่าสมุนไพรชุดนี้นะครับจะเป็นชุดรวมครับ
หน่อไม้เพิ่นเอามาได้แค่นี้ครับวันนี้
ท่านที่มีขับลมแก้ท้องอืด
หน่อไม้นี่
มีสมานแผลมีรักษาอักเสบนะครับให้พี่น้องลองต้มกินทุกวันนะครับ
มันน้ำท่วมลงไปเอาบ่ได้เนาะ
ราคาชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับ
สงสัยที่ได้ดำน้ำลงไปเอาหน่อไม้
เชิญเลยครับ ลองลองใช้ลองลองรักษาดูครับ
มีผัก
เงินห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง
ส้มผักเสี้ยน
ซื้ออย่างอื่นหมดมากกว่านี้ครับ
หอย
ตกเนี่ยเสียหายมากกว่านี้ครับ
โอ้หอยสดๆ
ซื้อหวยซื้อเลขมากกว่านี้
นี่ดอกผักส้มผักเสี้ยน
ห้าสิบบาทพี่น้องไม่จนผมก็ไม่รวยครับ
นี่ก็ผักสด
ผมไม่ได้เป็นมหาโจรมาปล้นพี่น้อง ให้พี่น้องทดลองกันเอาเองครับ และพี่น้องก็จะรู้จักสรรพคุณมันดีนะครับ
ครับครับมีคุณแนวครับวันนี้
หรือว่าจะเป็นด้านสมุนไพรรักษาโรคริดสีดวงอย่างนี้เราก็มีนะครับ
บรรยากาศตลาดเช้าครับวันนี้
โรคริดสีดวงเนี่ยนะครับ พี่น้อง
มีสลัดสลัด
คนเราเป็นอยู่หลายชนิดครับ บางคนนี่เป็นริดสีดวงจมูก
เกี๊ยวบีเคล
เป็นริดสีดวงทวารหนัก หรือว่าเป็นริดสีดวงลำไส้ ถ้าเป็นจมูกเขาเรียกว่าไซนัสครับ เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้อากาศแพ้ความเย็นแพ้ฝุ่นละอองต่างๆ บางคนที่จามบ่อยๆ คันในจมูกน้ำมูกไหลหายใจไม่ค่อยสะดวก